Sorry
ไม่ไหวไม่ไหวเว้ย
โต้โต้เอาดีหน่อยพี่โต้
โตเขาพูบอกอยู่ไม่ไหวแล้วพี่โต
ขอเป็นแม่นขอเป็นแม่นเอาเลยเอาเลย
มามีมีมี
โอ้
มึงไหวแน่นะ
โอ้
กูจะถามมึงความมั่นใจอีกรอบนึง
ปองเว้ยปองเว้ยเพื่อน
เอาเลยโต้
เข้าไปเลยเข้าเลย เข้าไปดิเข้าไปดิ
เอาเลยโต้เลย
ปอง ปอง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเออ
ปอง ปอง
One enemy remaining.
เฮ้ย สวยมากโต้ เฮ้ย
กูยิงมึงบอกสวยมากโต้
เฮ้ยสวยสวยเพื่อนสวย
Switching sides.
เมื่อกี้กลัวกลัวทำมึงทำมึงไม่มากลัวพวกกูแพ้แน่ๆ
เฮ้ย
มึงเห็นสภาพเพื่อนมึงยังอะ
ไปไว้ปอง ปองไว้ปอง
โป้ง <laughs> กินเท่าไหร่
เอ้ยมอนอัดคลิปไว้ดิเราไป happy birthday วันเกิดวันเกิดมัน
เตะทิ้ง
เอ้ยสวยโต้สวย
นี่ไงเศษทิ้ง
เฮ้ย
ไอไอมิกกี้กูจะบอกว่าตอนมันแดกเหล้าอ่ะมันส่งคลิปมาให้พวกกูในไอจีเป็นสิบคลิปแล้วเพื่อน
เหรอ
สวยโต้
ว้าว
เอาเว้ยเอาเว้ยเอา
กู
โอ้ยไปเลยโต้ไปเลย
เว้ย มองมองมังเขาหัวเว้ยเขาหัว
ไอมอนไอมอนเอาไปส่งจานไพโรจน์ดิ
เขาหัวเว้ยเขาหัวเขาหัว
เข้าหัวเข้าหัวเลย
โหไอโต้เดินยิงไอโต้เดินยิง
โอ้เล่น
โอ้
หน้าคลิปนี้ส่งจานไพโรจน์
ไอบอลมันกูเล่นกันนะระวัง
เอาเว้ยเอา เว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยโอ้
Last player standing.
อื ม
let's go let's go
อืม
ไอ้นี่เชียร์ใหญ่เลย
สวยสวยมากครับสวยมากครับ
Point. I got your back.
หนึ่งพอยแล้วหนึ่งพอยแล้ว ในขณะนั้นเอง โต้ขอแบบโป้งๆเลยขอใหม่เลยขอใหม่เลย
เฮ้ยโป้งโป้งเมื่อรักเมื่อรักเอาเลยโป้งโป้ง
ขอใหม่ เห็นแล้วเห็นแล้ว
โป้ง
<laughs>
โป้ง
Reloading.
สวยมากสวยมากสวยมากเรียนเลย
สวยสวยสวย
ผมว่าเขาหลอน
<laughs>
The hunt begins.
โต้ดิเอาโต้ดิ
Reloading.
โป้งเว้ยโป้งเว้ย
โต้เลยกูตามหลังอยู่
โป้ง
โป้ง
โป้ง โปง
Enemy remaining.
สวยโต้หุ้ยเอาว่ะ
ไอ้โต้เล่นปืนเหรอวะที่มันโป่งๆไง
คนเมาเล่นเกมเก่งเว้ย
อเลส
โปงโปงเว้ย โปงโปงเนาะกูกูจะเว้ยได้กูจะเว้ยได้
แฟนทอม
สวยมาก ครับ
โป
Thirty seconds.
ง โปง
โต
โปง เรื่องอะไรเลยวะ
ซีมั้ง
เศรษฐิกว่าได้เว้ยเศรษฐิกเศรษฐิก
กูว่าไอ้เฮนี่หลอด
Ten seconds left.
ออกมาดิเฮ้ย
เฮ้ย
ออกมาดิเฮ้ย โป้ง
เฮ้ยสวย
โป้ง
Reloading.
กูกู กูกูเองละ
Come amp. Let's go. I got things to do.
กลัวจริงอ่ะกลัวจริงอ่ะ
บอกว่า เออเอาเอาจริงละเอาจริงละ
กลัว กลัวจริง
<laughs> เก่งว่ะเก่งว่ะสวยสวย
กูว่าไอ้เฮียนี่หลอน
<laughs>
จะยังไงกูยังพูดคำเดิม เฮ้ย ultimate ultimate
Reloading.
โต้ผมแบบพีแม่นๆหน่อยไปดิพีแม่น
ไหนเพื่อน
โต้เล่นตัวอะไรวะ
ไอ้โตโตพิงให้หน่อยกูขอเก็บขอ ulti ขอ ulti
ไอ้โต้พีกับตัวผูก
ปอ
My ult's ready.
ง
เฮ้ยโต้อยู่นี่โต้จัดดิโต้จัดดิ
เอาเว้ยเอาเว้ย เฮ้ยได้คิวด้วย
ไว้ มีอีกตัวนึง
สวยมากโต้
Here, what's this?
สวยโต้
ปองปอง
One enemy remaining.
กูตื่นหมดเพื่อนกูตื่นหมดเออ
พุ่งไปเลยพุ่งไปเลยว้าวว้าวว้าว
สวย สวยครับสวยครับ
โอ้
Reloading.
ไอ้เอ้ย
Sudden death.
กูเล่นเฮียอะไรอยู่ครับเนี่ย
มาครับ <laughs>
เฮ้ยเมื่อกี้แต่กูได้คิวจากได้คิวจากมีดมาหกคิวเลย
Reloading.
เอาวะ
เออ
เป็นไงทักษะมีดกูแบบ
เฮ้ยกูกูคิวน้อยกว่าคนมาเลยอะ
Overcome them.
แม่นยำขึ้นครับ เฮ้ย ulti ulti ขอ ulti ขอ ulti ขอ ulti
โต้ของแม่นโต้ของบึ้มบึ้ม
ปอง ปอ ง
See.
ไอ้ยังแม่งตายหนึ่งของเพื่อนรัก
ตายหนึ่งเหรอ
ปัง
กูกูยังไม่เห็นมันตาย
มันตายหนึ่ง
เฮ้ยล้วง
นี่เศรษฐิกเศรษฐิก
จะคิด พี่เหี้ย
เออเอาไว้เอาไว้
ว้า
เพื่อนรักขวาแล้วอันนี้เพื่อนรักกูยิงเพื่อนรักกูยิงไปนี่ เดี๋ยว
Last player
ว้า
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
standing.
ไอ้เหี้ยมันแม่งโคตรคนดีอ่ะไอ้เหี้ย
ใช่เหรอทำไมวะ
มันแม่งคน คนดีวะ
Attackers win.
เหี้ยมึงแม่งโคตรเท่